สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Vios มือ2นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะแล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่สาขา2นะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ที่ กรุงเทพมีนบุรีนะครับถนนเสรีไทยซอย 68 ไม่ใช่ 68 สิซอย 95 นะครับเสรีไทยซอย 95 สำหรับสาขา 2 นะครับส่วนซอย 68 เนี่ยจะเป็นสาขา 1 นั่นเอง วันนี้ผมพาพี่ๆนะครับมาดู Vios ที่จอดอยู่สาขา 2 สักนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ Vios ทยอยมาจอดที่นี่เยอะมากเลยนะฮะเผื่อหลายๆท่านกำลังมองหา Vios อยู่นะครับล่าสุดผมก็อัปเดตในโซนของสาขา 1 ไปแล้ว วันนี้จะมาอัปเดตในส่วนของสาขา 2 ให้ว่ามีคันไหนอยู่บ้างนะครับเผื่อพี่ๆเล็ดลอดสายตาไปนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปด้านหน้านะเดี๋ยวผมเริ่มจากโซนด้านหน้าก่อนนะฮะว่ามี Vios คันไหนบ้างนะครับราคาเท่าไหร่แล้วก็เลขไมล์เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับดอกเบี้ยนะครับ Vios ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะครับดอกเบี้ยแค่ 2 บาทกว่าเท่านั้นเองใครที่อยู่ไม่ไกลมากนะครับแนะนำว่าเข้ามาดูรถได้เลยนะรถเยอะมากอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะของสาขา 2 ที่สาขา1เนี่ยมีสต็อกรถมากกว่า 400 คันนะครับใครหารุ่นไหนอยู่ก็สามารถเข้ามาได้อะโซนนี้ก็จะมีลูกค้าเขากำลังดูรถอยู่เดี๋ยวขออนุญาตแวะไปด้านหลังก่อนละกันนะฮะเดินวนไปวนมานะฮะ พอดีเดี๋ยวถ่ายติดลูกค้านะมาดูตรงนี้นะครับ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะคันนี้เป็น Vios 1.5 รุ่น J นะครับปี 2018 เลขไมล์ 160,000 ราคาค่าตัว 289,000 ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นสำหรับ Vios แล้วที่ผมมีตอนนี้นะครับ 289,000 จะได้เป็น Vios ตัว J ปี 18 นะครับบอดี้สีบอลเงินแบบนี้ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเป็นบอดี้สีบอลเงินเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับอาจจะมีสีขาวแทรกมาบ้างแต่ต้องบอกว่าไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับตัว Vios ที่เป็นสีขาวนะฮะอย่างคันนี้ป้ายสคบไปไหนเดี๋ยวผมดูก่อนนะ Vios ผมมีเยอะนะครับเยอะมากจริงๆใครที่สนใจเนี่ย ติดต่อเข้ามาได้มาสอบถามผมก่อนได้นะครับอย่างคันนี้ไม่มีป้ายราคานะผมขออนุญาตข้ามไปก่อนอาจจะหายไปนะครับมาดูคันนี้สักนิดนึงหล่อมากสีขาวเป็น Vios ตัว 1.5 รุ่นมิดนะครับ 1.5 รุ่นมิดราคา 369,000 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลนะครับคันนี้เป็นรถปี 19 ตัวมิดเนี่ยก็จะมาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วคันนี้เป็น Gen 3 Minor Change ไฟ Daylight ไฟตัดหมอกทุกอย่างให้มาครบหมดแล้วนะครับพาดูบอดี้รอบคันนิดนึง ผ่อนอยู่ประมาณสักถ้าคันนี้ผ่อนประมาณ 6,000 นะครับแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น J หรือว่าตัว Gen 3 ที่ยังไม่ change มาเป็นประมาณสักปี 18 เนี่ยจะผ่อนประมาณ 5,000 Vios เอาสรุปง่ายๆผมมีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยอย่างรุ่นมิดคันนี้ภายในเขาจะมาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวหน้าจอมีกล้องถอยมานะครับนี่ภายใน จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแชมเปญหรือว่าที่เรียกว่าสี pink rose gold นะฮะนี่ด้านหน้า หน้าจอ Air Auto นะครับพวงมาลัย multifunction ให้มาครบแล้วสำหรับตัวรุ่น Mid นะครับ หรือถ้าใครอยากได้ราคาเบาๆนะครับ ก็อาจจะต้องมาดูเป็นตัวรุ่น J รุ่น E ปี 18 นะ อย่างคันนี้นะครับ เป็นตัว 1.5 รุ่น E ราคา 319,000 ปี 2017.18 เลขไมล์เนี่ย 107,000 โลเท่านั้นสำหรับรถคันนี้นะครับ 107,000 โลเท่านั้น ตัวรุ่น E จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นล้อแม็กแบบนี้นะฮะ ในส่วนของด้านในเดี๋ยวพาไปดู ตัวรุ่น E นะครับ ด้านในเนี่ยจริงๆเหมือนกับรุ่น J เลย จะมีความแตกต่างก็เพียงแค่สีที่เป็นสีแชมเปญมาแบบนี้ นะครับนี่เท่านี้เลย ที่เหลือเหมือนกับรุ่น J ทั้งหมดนะฮะมีต่างแค่มีสีที่เป็นสี pink rose gold มานะครับ ที่เหลือเหมือนกันเบาะผ้าเหมือนกัน 319,000 คันนี้ผ่อนประมาณ 5,500 เลขไมล์ 107,000 โลนะครับ คันนี้ สนใจคันไหนพี่ๆแคปป้ายทะเบียนนะครับ ส่งมาหาผมทางไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมเนี่ยแจ้งเข้ามาได้นะครับอ่ะด้านหน้าน่าจะว่างแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูด้านหน้าสักนิดนึงน่าจะมีอีกสัก2คัน นะครับ คันนี้ป้ายสวยด้วย 578 มาเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น 1.5 รุ่น J อีก 1 คันนะครับ ราคา 289,000 ได้ป้ายทะเบียน 3 หลักแบบนี้ 578 นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์170,000นะครับ 289,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับ นี่ตัว J ด้านในก็จะเหมือนกับตัว E แหละนะฮะแต่แค่ว่าจะเป็นสีดำล้วนจะไม่มีที่เป็นสี pink rose gold ตัดนะครับ body เดิมสวยทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะพี่ๆผมมีหลายคันเลยสำหรับ Vios นะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้จะเป็นตัว 1.5 รุ่น NT คันนี้จะปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ใครที่อยากได้ปีใหม่ๆ เอาไปวิ่งงานวิ่ง Grab วิ่ง Bolt ผมแนะนำเลยนะครับ คันนี้พี่ได้รถปี 2021 แล้วก็เลขไมล์70,000 โล กับราคาค่าตัว 369,000 นะครับ คันนี้ 369,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับ เอาไปวิ่งงานเนี่ยคันนี้วิ่งได้ยาวๆเลยนะครับ ได้รถปีใหม่ด้วย แล้วก็ไมล์น้อยนะครับ ภาพรวมด้านในก็ยังคงใหม่อยู่นะครับ มาเป็นเบาะผ้าแบบนี้ นะฮะ น่าจะหมดแล้วนะสำหรับ Vios ที่ผมพามาดูสำหรับสาขา 2 มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 5-6 คัน ก็ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจนะฮะ Vios ผมมีในสต็อก อีกประมาณ 30 คันได้ ใครสนใจก็ โทรมาสอบถามหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ